ข่าวสุดท้ายวันนี้ครับเกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองครับมีพิธีบวงสรวงงานท่องเที่ยวเมืองราชบุรีของดีเมืองโอ่งและงานกาชาดประจำปี 2567 ซึ่งวันนี้จะจัดขึ้นเป็นวันแรกครับ
ค่ะเชิญ ท่านอาจารย์ค่ะ
ที่ลานพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เมื่อเช้านี้มีพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยมีนายเกียรติศักดิ์ ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในพิธี ร่วมด้วยนางพรศรี ตรงศิริ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัด นายอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดราชบุรีร่วมงาน โดยงานท่องเที่ยวราชบุรีของดีเมืองโอ่งและงานกาชาดประจำปี 2567 จะจัดขึ้น 10 วัน 10 คืน ในระหว่างวันที่ 31 มีนาคม ถึง 9 เมษายน ที่บริเวณโดยรอบศาลากลางจังหวัดราชบุรี ซึ่งมีกิจกรรมมากมายที่จัดขึ้น เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดราชบุรี ตามนโยบายของรัฐบาลในการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศ ทั้งในส่วนของเมืองหลัก เมืองรอง และการท่องเที่ยวชุมชน เพื่อกระจายรายได้ในรูปแบบเศรษฐกิจแบ่งปัน สร้างรายได้ กระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศ ทำให้จังหวัดราชบุรีเป็นที่รู้จักแพร่หลายมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังช่วยส่งเสริมให้ประชาชนมีพื้นที่ในการจำหน่ายสินค้า และผลิตภัณฑ์ชุมชนให้มีการเติบโตเพิ่มมากขึ้น
เราจะปราศจากอุปสรรคใดๆทั้งปวง
คุณผู้ชมสามารถสนับสนุนการผลิตรายการของทีมข่าวโทรทัศน์ราชบุรี TBS ได้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Facebook Fanpage สถานีโทรทัศน์สีท้องถิ่นราชบุรี TBS อ่านข่าวได้ที่ www.tbs.in.th เรามีข่าวให้คุณผู้ชมได้ติดตามทุกวันนะครับ ข่าวโทรทัศน์ราชบุรี TBS ใส่ข่าวไม่ใส่สี และเย็นนี้อย่าลืมไปชมพิธีปิดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 39 ราชบุรีเกม ที่สนามฟุตบอลดราก้อนโซล่าพาร์คสำหรับใครที่ไม่ได้ไปรับชมสดๆที่สนาม สามารถชมถ่ายทอดสดได้ที่ช่องทีสปอร์ตหมายเลข 7 ทั้งระบบดาวเทียมและโทรทัศน์ดิจิตอลภาคพื้นดินนะครับ ชมจบแล้วอย่าลืมไปเที่ยวงานกาชาดด้วยนะครับ เริ่มวันนี้เป็นวันแรก พบกับเคาะข่าวสุดสัปดาห์ได้ในโอกาสหน้านะครับ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามวันนี้สวัสดีครับ